ฮัลโหลชีวิตสาวไทยในสวีเดนสวัสดีค่ะ วันนี้พิมจะพาทุกคนมาทำไส้กรอกอีสานไส้กรอกหมูไส้กรอกข้าวไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ น้ำมันหอยค่ะ พิมก็จะทำให้ดูบางส่วนนะคะ เพราะว่าถ้าทำให้ดูทั้งหมดคงไม่ทัน ใส่น้ำมัน ใส่หนังลงไปอีกนะคะ แล้วก็คั้นนะคะ คั้นขยำจนมันเหนียวนะ คามือเรานะคะเราค่อยใส่น้ำมันลงไป กลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกคน